สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับแคปชั่นแนล รีวิวพระนะครับนะมวลสารร้อยล้านนะรุ่นนี้ใช้มวลสารหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับป๋องสุพรรณการันตีการันตีคุณภาพโดยสถาบันตรวจสอบวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย เอ ซี ไอ ปลุกเสกพิธีใหญ่ถึงสามวาระ และที่สำคัญสั่งจองกันให้ทันนะครับ นี่คือพระปิดตาปลดหนี้ วาระหกรอบรุ่นแรกหลวงพ่อคูณวรปัญโญ วัดบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะจัดสร้างโดยคุณป๋องสุพรรณนะเซียนพระชื่อดัง คุณป๋องสุพรรณนะครับได้รวบรวมนะมวลสารที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับมาบดผสมเป็นมวลสารในพระปิดตาปลดหนี้วาระหกรอบรุ่นนี้นะมวลสารที่ใช้นะครับในรุ่นนี้อาทิเช่น หนึ่ง จีวรพร้อมอักขระเมตตาหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์ สอง ผงพายกุมารหลวงปู่ทิม นินดำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ สาม เกศาหลวงพ่อคูณที่โกนในวันสำคัญอาทิเช่นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาเป็นต้น สี่ ดินจากสังเวชนียสถานสี่แห่ง ได้แก่สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้า ห้า พระปิตาหลวงปู่โตะรุ่นปลดหนี้หลังยันตรีเนื้อผงใบลานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระปิตาปลดหนี้หลังยันนะหลวงปู่โตะปลุกเสกนานถึงสามไตรมาส หก พระผงของขวัญหลวงปู่โตะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ด พระสมเด็จหลวงปู่โตะรุ่นเยือนอินเดียปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แปด พระผงรุ่นสร้างโรงเรียนพิมพ์ฐานสิงห์ปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงปู่โตะ เก้า พระสมเด็จหลังข้าวสารดำหลวงปู่โตะพิมพ์ฐานสิงห์ปี สองพันห้าร้อยสิบหก สิบ พระผงพิมพ์จันลอยหลังยันนะปี สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงปู่โตะ สิบเอ็ด พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะสำหรับเนื้อหามวลสารต่างๆในการสร้างพระสมเด็จหลวงปู่ภูนั้นนะจะได้นำผงพิเศษทั้งห้าประการนะซึ่งได้รับจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตมาผสมเป็นมวลสารในการจัดสร้าง พระสมเด็จยุคต้นๆของหลวงปู่ภูนะจึงมีเนื้อหาหนึกนุ่มคล้ายพระสมเด็จวัดระฆังโคสิตารามเป็นอย่างมากครับ สิบสอง พระสมเด็จบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นรุ่นที่รวบรวมชิ้นส่วนแตกหักของพระสมเด็จบางขุนพรหมไว้มากที่สุดนะครับ สิบสาม พระสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์ยุคแรกหลวงตาพันวัดบางขุนพรหม สิบสี่ พระสมเด็จเผ่าปี สองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สิบห้า พระสมเด็จสัพพัญญูปี สองพันห้าร้อย เป็นพระเครื่องที่กล่าวกันว่ามีมวลสารของพระสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหัก สิบหก พระสมเด็จบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พิมพ์ไสยาสน์ สิบแปด พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สิบแปด สายสิญจน์ในพิธีปลุกเสก วัตถุมงคลรูปหล่อเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพร สิบเก้า สายสิญจน์ในพิธีปลุกเสก วัตถุมงคลของหลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตวัดป่าเวรุวันอรัญญวาสีจังหวัดอุบลราชธานี ยี่สิบ สายสิญจน์พิธีปลุกเสกหลวงพ่อโชติวัดพุทธไทยสวรรค์ ยี่สิบเอ็ด เทียนชัยพิธีปลุกเสกรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ยี่สิบสอง เทียนชัยในพิธีปลุกเสกรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพร ยี่สิบสาม เทียนชัยเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยในพิธีปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวง ยี่สิบสี่ ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ ยี่สิบห้า ทับทิมแท้ร่วมสร้างมหาเจดีย์วัดบัลลังก์ ยี่สิบหก ดินจากสังเวชนียสถานสี่แห่งประเทศอินเดีย ยี่สิบเจ็ด นิลอัญมณีจากบ่อพลอยจังหวัดจันทบุรี ยี่สิบแปด มวลสารหนึ่งร้อยแปดหลวงปู่เสาถาวโรวัดป่าเมธีธรรมาราม ยี่สิบเก้า เกศาหลวงพ่อคูณวรปัญโญวัดบัลลังก์ สามสิบ มวลสารจากประเทศอินเดีย สามสิบเอ็ด พลอยแท้จากเมืองจันทบุรี สามสิบสอง พลอยแท้ดิบ หลายชนิดส่งตรงจากเมืองพลอยที่ดีที่สุดของโลกจากประเทศพม่า สามสิบสาม แร่ช่อระอาเกาะล้าน และ สามสิบสี่ นะครับทับทิมดิบแท้ร่วมสร้างพระมหาเจดีย์วัดบัลลังก์นะครับโอ้โหสุดจริงๆนะสำหรับมวลสารนะในพระปิดตาหกรอบรุ่นนี้นะและนี่คือพระปิดตาปลดหนี้หกรอบนะรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนะครับและเป็นพระผงรุ่นแรกที่คุณป๋องสุพรรณนะได้ดำเนินการจัดสร้างนะครับเป็นรุ่นแรกมวลสารดีพิธีใหญ่เซียนใหญ่จัดสร้างอนาคตสดใสอย่างแน่นอนนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดร่วมก่อสร้างพระมหาเจดีย์ที่วัดบัลลังก์นะครับจำนวนการจัดสร้าง สร้างน้อยที่ สองหมื่นห้าพัน องค์เท่านั้นนะครับโดยที่เราจะได้ลุ้นทั้งหมด สี่สิบ รายการนะตามใบรายการนี้เลยนะครับนะได้ลุ้นทั้งหน้ากากทองคำแท้ ฝังตะกรุดทองคำแท้ ฝังตะกรุดเงิน ฝังเพชรฝังพลอย และรายการพิเศษออปชั่นต่างๆอีกมากมายนะตามสไตล์ของป๋องสุพรรณนะครับร่วมบุญเช่าบูชานะครับที่ลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บอกเพิ่มนะครับท่านลองคิดดูว่านะครับมวลสารขนาดนี้มวลสารหลักร้อยล้านบาทนะราคาเช่าหาผมเปิดไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเป็น YouTube ช่องอื่นผมว่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อย นะครับพระรุ่นนี้นะครับได้ปลุกเสกไปครบทั้งสามวาระแล้วนะครับโดยวาระที่หนึ่งนั้นนะปลุกเสกที่วัดเขาตะเงาะอุดมพรวาระที่สองปลุกเสกที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับวาระที่สามปลุกเสกไปแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ที่วัดบัลลังก์นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมได้ลงคลิปพิธีพุทธาเทวภิเษกวาระที่สามลงไปในทาง YouTube นะครับผลปรากฏว่านะมีหลายท่านนะครับติดต่อเข้ามาสั่งจองกันอย่างมากมายนะจนตอนนี้ยอดจองใกล้จะเต็มแล้วนะครับนะผมก็เลยเกรงว่าหากยังไม่รีบนะลงคลิปผ่านจองทาง YouTube นะเกรงว่ายอดจองจะเต็มก่อนหลายท่านที่ไม่ได้ดูคลิปปลุกเสกนะอาจจะสั่งจองไม่ทันนะรีบๆกันเลยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะร่วมบุญใหญ่นะขอเรียนเชิญนะครับนะร่วมบุญใหญ่สร้างพระมหาเจดีย์ที่วัดบัลลังก์นะแถมยังได้วัตถุมงคลที่สวยนะจากคุณป๋องสุพรรณเป็นที่ระลึกในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปรอรับยอดนะท่านไหนอยากจะได้วัตถุมงคลที่สวยมวลสารดีๆพิธีปลุกเสกใหญ่ๆและเซียนพระชื่อดังจัดสร้างในราคาแบ่งปันนะเพียงลุ้นละหรือองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทนะผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาวัตถุมงคลไว้ที่หน้าจอนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ